ดีเจอ้อมค่ะ playlist สำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณผู้ฟังไล่กันมาเลยมาตั้งแต่ลบยังต่อกับรักคือโอ้ไมแล้วก็ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอแล้วนะคะคุณผู้ฟังบอกว่า แหมเปิดเพลงเร็วเชียวนะเปิดเจนนี่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมีโรเซ่ด้วยแหมมาแล้วก็ต้องมาเป็นมาทั้งหมดมาทั้งหมดมาให้ครบกันไปเลยนะคุณผู้ฟังรอสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเปิดกันแต่ชั่วโมงที่แล้วอ้อมถามคุณผู้ฟังไว้ว่าอ้อมเปิดข่าวไปเนี่ยอ้อมไปเจอ ถามคุณผู้ฟังว่า พาดหัวข่าววันเนี้ย จับใจความอะไรได้บ้างพบกระทั่งน้ำชนิดใหม่ของโลกในขอสปแม่ตื่นจังหวัดตาก ถามว่ากระทั่งน้ำคืออะไรก่อนกระทั่งสะกดก็ไก่สระอะ ทอทหารไม่เอกสระอางองู น้ำนอ สระอำไม่โท คล้ายๆท่านท่านแต่เป็นท่างไม่ใช่กระทั่งนะกระทั่งน้ำคุณผู้ฟัง เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยได้ยินเอาจริงบางทีความรู้ของเรามันก็ไม่ลอยรอบตัวได้ขนาดนั้น กระทั่งน้ำคืออะไร กระทั่งน้ำ นี่ก็งงไปหมดเอาเป็นว่า ก็มี ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาเขาร่วมกับนักวิจัยจากภาคชีววิทยาวิทยาศาสตร์เชียงใหม่นะคะรวมไปถึงมหาลัยเกียวโตที่ญี่ปุ่น และคำนี้ค่ะขอสปเขตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นเพราะฉะนั้นขอสปก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคุณผู้ฟังมีการเดาแบบใกล้เคียงนะคะ เขตคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอันนี้จริงๆไม่มีความรู้เลยเอาจริงอ้อมอะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า หรือมันย่อมากๆไม่รู้อะไรเลยค่ะคุณผู้ฟังสนุกสนุกนั่นก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะคะว่า เขาก็มีการพบเจอกระทั่งชนิดใหม่ของโลก ถามว่ากระทั่งคืออะไรดีกว่าเขาบอกจนกระทั่งวันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีระดับความสูงของดอยสอยมาลัยเนี่ยสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลได้พบกระทั่งน้ำตัวเต็มวัยโอ้กระทั่งคืออะไรวะเนี่ย อ่ามันมีชื่อนู่นชื่อนี้กันไป นะคะมันจะมีลักษณะต่างจากกระทั่งอื่นๆเราเคยได้ยินกระทั่งก่อนเหรอคุณผู้ฟังเอาจริง เพราะว่ามันก็มีความคล้ายกิ้งก่านะคะคุณผู้ฟัง มันมีความคล้ายกิ้งก่าแต่ในรายละเอียดอะ เราคงไม่ลึกซึ้งขนาดนั้นหรอกคุณผู้ฟัง ฮิปโปแคระกับฮิปโปธรรมดาเรายังแยกได้เอาจริงเพราะมันแคระกับไม่แคระ เม่นแคระกับเม่นธรรมดาเราก็พอแยกไหวแต่กระทั่งไปถึงจุดนั้นอะเราอาจจะแยกไม่ออกระหว่างกระทั่งกับกิ้งก่าแล้วกันบางทีเรายังแยกไม่ออกเลยว่า กบ เขียด อึ่งอ่างคางคก เบลอๆมันก็งงๆเหมือนกันนะแต่แต่ละชนิดบางทีเราก็ต้องรู้เพราะว่าบางทีมันก็มีพิษมีภัยใดๆของมันนะคะอ่ะก็เป็นความรู้รอบตัวอีกอันหนึ่งที่รู้ไว้ใช่ว่ารู้ไว้สักนิดติดตัวไว้สักหน่อยอะไรเราก็ไม่ได้เดือดร้อนแต่ไม่รู้ก็ไม่ผิดแต่การรู้อะไรมากๆถ้ารู้ในเรื่องที่ไม่จำเป็นบางทีมันก็ไม่ต้องรู้จริงหรือบางเรื่องบางคนบอกว่ามันจำเป็นมันต้องรู้สิมันต้องอัปเดตหรือบางเรื่องเราไม่รู้บ้างก็ได้นะคะหรือถ้าจะรู้เอาแค่รู้ ฝึกไม่แสดงความคิดเห็นบ้างก็ได้หรือถ้าอยากแสดงความคิดเห็นก็เป็นความคิดเห็นในหมู่วงเล็กเพื่อนๆฝูงๆและเป็นความคิดเห็นแบบไม่ลดคุณค่าของใครก็ได้นะคะมันมันก็เป็นการฝึกตัวเราด้วยและที่สำคัญเพราะว่าถ้าเราใส่ ข้อความเชิงลบไปมากๆคนที่ได้รับสิ่งนั้นน่ะ เบื้องต้นจะเป็นตัวเราก่อน ถูกไหมคะเราส่งสิ่งลบจนชินร่างกายเรามันก็ชินสมองเรามันก็ชินความรู้สึกเรามันก็ชินกับความลบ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  ลึกๆเราก็อาจจะกลายเป็นคนลบอย่างไม่รู้ตัวถึงแม้เราจะมีคำกล่าวอ้างเข้าข้างตัวเองว่ามันเป็นแค่ความคิดเห็นนะคะเราไม่จำเป็นต้องมองโลกบวกนะคะคุณผู้ฟังเรามองโลกตามที่มันเป็นจริงก็ได้โดยที่ไม่ต้องใช้อารมณ์ไปกับมันถามว่าทำได้ไหมบอกเลยว่าทำได้ยากแต่ว่าถ้าทำได้คนที่ได้กำไรในชีวิตก็คือคนที่ทำได้นั่นแหละค่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องของอารมณ์ลงทุนที่จะทำกับอารมณ์ของตัวคุณให้ดีส่วนเรื่องของการลงทุนทางเงินก็มาลงทุนไปด้วยกันมาฟังทางนี้เป็นการลงทุนที่น่าสนใจเราจะเป็นศัตรูกันไหมแน่นอนกลับมาอีกครั้งกับอภิมหาความเฮงแห่งปีออมสินทุ่มทุนแจกไม่อั้นกับสลากออมสินหนึ่งปีลุ้นโชคใหญ่มูลค่ารวมสูงสุดหนึ่งร้อยสิบล้านบาทแจกรางวัลพิเศษมูลค่าสี่สิบล้านบาทจำนวนสองงวดประกาศรางวัลงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดและสิบหกมกราคมหกแปดพร้อมลุ้นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบล้านบาทแจกทุกงวดรีบมาฝากก่อนนะคะลุ้นรับเงินรางวัลรวมหนึ่งร้อยสิบล้านบาทฝากครบกำหนดรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหน่วยหรือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีดอกเบี้ยและเงินรางวัลบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี ฝากเลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาและไมโมตั้งแต่วัน นี้ไปจนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ข้าวโพดอบกรอบตอกกี้ตอกกี้ กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่อง และน้ำตาลพราว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราว
พุธนี้ฟูลทีมค่ะเผือกเติ้ลแล้วก็หอมกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มข้าวโพดอบกรอบต๊อกกี้ต๊อกกี้กรอบยกแก๊งอร่อยเอาเรื่องน้ำตาลพราวน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราวค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ไม่อยากจะทักเลยว่าการจราจรของคุณเป็นยังไงบ้างคะท้องถนนรถติดกันมากน้อยแค่ไหนบางคนอาจจะบอกว่าอ๋อตอนนี้ติดมาพักแล้วค่ะพักคือไม่ขยับมาพักนึงแล้วไม่ใช่ติดธรรมดาได้แต่หวังใจว่าทุกคนจะถึงที่หมายอย่างปลอดภัยรถไม่มีรอยขีดข่วนกระแทกและมีเรื่องบาดหมางกับใครในขณะเดียวกันถ้าใช้ รถสาธารณะก็ขอให้ไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเหมือนกันแล้วก็เจอคนรอบข้างที่เป็นคนดีไม่เจอกับคนที่แบบ นิสัยไม่ดีอะไรที่ขึ้นมาทำแบบทำอะไรไม่ดีที่ไม่ควรนะคะแล้ว เจอกับคนที่เคารพกฎของ คนส่วนใหญ่ที่เขาทำกันเอาจริงนะคุณผู้ฟังถ้าการเดินทางของเราราบเรียบราบรื่นเอาว่ามันเป็นสิ่งที่ดีชีวิตเรามีเรื่องตื่นเต้นเยอะพอแล้วการเดินทางขอให้เป็นเรื่องที่ราบรื่นและราบเรียบก็พอค่ะพรุ่งนี้เจอกันตามเวลาปกติของเราบ่ายสามเหมือนเดิมนะคะฟังเพลงไปด้วยกันปิดท้ายกับ playlist สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ทำไมถึงชอบมาไกลกัน ทำไมต้องทำให้ใจสั่น ทำไมสายตาเธอมีบางอย่างไม่เข้าใจ เธอเรานั้นเป็นแค่เพื่อนกัน เธอเธอนั้นไม่ได้ไว้วาง เธอเธอนั้นไม่ได้คิดอะไร Baby could you please tell me why แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง ไม่ต้องฝืนได้ไหมแต่ใจเธอมันเรียกร้อง รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ ที่เธอ